นี่แน่ อย่าขัดขืนเจ้าได้ตายแน่ถ้าเจ้าขัดขืนข้าน่ะนะ ดูเหมือนว่าเจ้าไม่มีอะไรดีนอกจากหน้าตาสินะ ฆ่าข้าเลยดีกว่าไม่งั้นข้าจะไม่มีวันปล่อยแกไปแน่ โอ้ปากดีจริงๆอาจารย์ที่ไร้ประโยชน์ของเจ้าไม่ได้สอนมารยาทในการพูดคุยกับคนอื่นหรือไง เดี๋ยวข้าจะสอนเจ้าว่าการเป็นผู้หญิงควรจะทำตัวอย่างไร เอ๊ะ เอ๊ะ ใครกันออกมาเดี๋ยวนี้ ท่านอาจารย์ คิดจะทำอะไรกับลูกศิษย์ของข้า โยนี่มันเจียงเฉินผู้โด่งดังนี่นาขยะอย่างแกต้องการสู้กับข้างั้นหรือ วันนี้จงมองดูศิษย์ที่ต่ำต้อยไม่กี่ตัวของแกโดนข้าจัดการจนตายซะเถอะ ท่านอาจารย์เจียงหลิวถูกเจ้าหมอนั่นทำร้ายทำไมฐานการบ่มเพาะของท่าน เจ้าไปพักก่อนเถอะที่นี่ปล่อยให้ข้าจัดการเอง แม้ว่าดอกบัวสามสีจะทำให้ฐานการบ่มเพาะของข้าลดขั้นลงไป ถ้าต้องการจัดการไอ้หมอนี่จำเป็นต้องใช้ว่านหัวเทียนซานสินะ โอ้นี่แกไม่เห็นคุณค่าของตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอแกไม่ต้องการใช้ชีวิตต่อไปแล้วสินะ เจ้าขยะตัวน้อยรีบไปกราบขอโทษต่อเจ้านายของพวกเราซะบางทีเจ้าอาจโชคดีมีศพให้ฝังก็ได้นะ ฮ่าฮ่าไอ้โง่เอ้ยตายไปซะ อ้า เป็นแค่วิญญาณขยะ อะไรนะ เปลี่ยนเป็นดาบเล็กๆ คิดจะสู้กับข้าได้งั้นเหรอ โอหังจริงๆนะแก เอ๊ะ นะนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน โอ้ รอดมาได้หนึ่งตัวงั้นเหรอ เออ ตายแน่ตู อะไรวะเนี่ย เคลื่อนไหวแค่ครั้งเดียว ตายทันทีเลยเหรอ พวกเราหนีกันเถอะ เขามันเป็นปีศาจไปแล้ว เอ๋พระพี่เจียง คนที่นอนอยู่บนพื้นคือ ทำไมช้าจัง วางเจียงหลิวลงเร็ว โอ้ย ตบเป็นลูกขนุนเลยกู เอ๋ ว้าว ท่านอาจารย์ จิตวิญญาณของท่านน่าทึ่งมากเลย ทำไมพวกมันถึงทำร้ายพวกเจ้า หลังจากที่เราเข้ามาในสุสานเทพโดโจ เราคิดว่าเราสามารถแข่งขันกับใครก็ได้จากเมืองใหญ่ๆ เราได้ครอบครองเมล็ดเต๋าเพียงกลุ่มเดียว เมล็ดเต๋านั้นสามารถเพิ่มระดับให้เราได้ รวมถึงทะลวงขีดจำกัดได้ด้วย ตกเป็นเป้าหมายเพราะเมล็ดเต๋างั้นเหรอ แต่ถ้าเอาเมล็ดพันธุ์แบบนั้นออกมาได้ อาจารย์ เป็นเพราะพวกเราเรียนทักษะการต่อสู้ไม่เก่งพอ ดังนั้นอย่าโกรธพวกเราเลยนะ ข้าก็รวยนะสิ หนึ่งวันต่อมา เอ๋มีคนกำลังมา ดูเหมือนว่าจะเป็นองค์หญิงไป เจียงหลิว ผู้สืบทอดสิบผี ข้างๆนั่นใคร ฮะ ข้างๆนั่นใครกันวะ ไม่มีตัวตน ท่านอาจารย์ มีหลุมขนาดใหญ่สามหลุมอยู่ที่นี่ และเมล็ดเต๋าจะถือกำเนิดขึ้นในหลุมเหล่านั้น หนึ่งหลุมจะเกิดในอีกสองหรือสามวัน เราจะไปรอที่หลุมไหนกันดี ฮะ ว่าอะไรนะ จะรอให้มันออกมาทำไม เราไปขุดเองไม่เร็วกว่าหรอ เอ๋ นี่ท่าน ลูกพี่ หลุมที่ให้กำเนิดเมล็ดเต๋าได้ มันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ แล้วเราจะขุดมันขึ้นมาได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ กระบวนท่าลับหมัดขุดดิน จ้า เอ๋ ฮ่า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 ดูไอ้หมอนั่นสิ โง่หรือบ้ากันวะ ฮ่าฮ่า ที่นี่คือสุสานของเทพเจ้าโดโจเลยนะ เราจะขุดมันขึ้นมาได้อย่างไร งั้นเหรอ เอ๋ จักรพรรดิเถาวัลย์ เขา เขาคือเจียงเสิน เอาละ ขุดลงไปเลย เออ หา พังหมดแล้ว ฮ่าฮ่า ได้มาแล้ว หา